น้ำมากก็มีให้คือเก่าหั่นละลาวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับตำลาวตำลาว
ที่สิบแปดมื้อมื้อนี้
สิบแปดสิบแปดเมื่อเมื่อ
เดี๋ยวสิบสองหางเขาสิเอาหกหางคือเก่า เอฟ ซี
แล้วแต่เซียน อันใดมันถือเอาอันนั้น
จับให้สิบสองหางคือเก่าเนาะแล้วแต่สิเรียกเรียนเอาเนาะแต่ว่ามีตัวเจาะให้
แต่เซียน
จอคือเก่าให้เตรียมสิบสองหาง
เป็นสิบสองหางเนาะ เดี๋ยววงหนึ่งกับเขาแต่เรียกวิ่งมันมาศูนย์มาอยู่มันมาศูนย์หนึ่งซะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขามขามโค้งมา เที่ยวฟังพี่น้องทั้งฟังทั้งพี่นะครับ
ผู้ซ้ำขามอีหลีเนาะเบิ่งน้ำ
เบิ่งข้างหลังเซียนลุนนี่คือ
ห้วยหลวง
ห่วยนะครับห่วยนี่เลิก
เป็นห้วยหลวง
ครับ บ้านเซียนลุนอยู่ทั้งหลังทั้งหลังขามไปฟังทั้งพุ่นเด้อพี่น้อง วันนี้มา ตามแนวทาง
จังน้อยๆ
ตามหาสองมือแล้ว มันก็เห็น เอา เซียนมานอนอยู่ที่ฝันดีปะครับ
มาฝันบ่ยั่งดอก
บ่ฝัน
ปู่ย่าเพิ่นก็บ่นั่น
เอา
คนนอนมาฝันนะว่าไง
แต่บ่ฝัน
แต่ว่าหนาวบ่เซียน
หนาวโพด
นั่น
หนาว
หนาวบ่ใครฝัน
เลยนอนท่ามบ่คือนอนอยู่บ้านเนี่ย
อันบ่ฝันก็เอา
แต่ชีวิต คล้ายๆว่าคือในห้านเฮานี่แหละไปว่าไงนอนตรงนอนตานั่นนั่นนี่
กลางคืนออกหาล่าบ่ครับ
แม่น
อืม
ยิ่งหนูยิ่งในยิ่งหยังกินเป็นไปแล้วความนัวหัวมวนเนาะความสุขสบายใจหั่นนะว่าไง
เอา ลงมือเลยครับเซียนพี่น้องเพิ่นหาโดน
ปากกามา
อืมขาปากกาบ่เนี่ย
กาบ่มีบ่นั่นเด้
ปากกาให้เพิ่นแน่
มีแต่ให้เขียนบ่มีประกาศติ
งาน
กา
กันบ่บอกเอา บอกเอาก็ชดเอารถตัว
เอาเขียนน้องมึงดูมัน
อันนี้ลองเบิ่ง
ปากกาให้เขียน
ลองเบิ่ง อันไหนบ่ออกกับเพื่อน
น้ำมากก็มีให้คือเก่าหั่นละ
อันบ่ออกพูดเด้ออันใดก็ได้บี้ลงข้างหลัง
ลาวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับตำลาวตำลาว
ที่สิบแปดมื้อมื้อนี้
สิบแปดสิบแปดเมื่อเมื่อ
ที่สิบแปดครับ ขึ้นต้น หัวคอต่ำไทย
ตำลาวตำไทยวันนี้
บาน นี้ต่ำไทยเพิ่นบ่ทันไหได้ครับ
วันนี้ให้
แต่ว่าขึ้นต้นต่ำไทย
พวกอาจารย์หลายๆเพิ่นก็โทรมาหา
เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อยังเอาว่าซั่น
จังเอามันบ่ออกง่ายดอก
เออ
เอามันออกไว้ๆมื้อแรงเนี่ย
เอาตำเล่าวก่อนครับพี่น้อง
เซียนยาก
ขอพิษ
ยากอยู่บ่ทันได้ว่างปานใด เดี๋ยวสิบสองหางเขาสิเอาหกหางคือเก่า เอฟ ซี
แล้วแต่เซียน อันใดมันถือเอาอันนั้น
จับให้สิบสองหางคือเก่าเนาะแล้วแต่สิเรียกเรียนเอาเนาะแต่ว่ามีตัวจ่อให้
แต่เซียน
จอคือเก่าให้เตรียมสิบสองหาง
เป็นสิบสองหางเนาะ แล้ววงหนึ่งกับเขาแต่เรียกวิ่งมันบ่ศูนย์มาอยู่มันมาศูนย์หนึ่งซะ จับคู่ เก้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม สูตรปรับแล้วนี่ซึ่งนี่บ้านี่กำลังปรับสูตรน้ำแน่อยู่ ว่าไง กันมักศูนย์กันนี่ละมีสามหางนี่ละกันศูนย์สีมามือนี่ แค่นี้ละ
มีสี มีสีระบายปะ
กัน
คันบ่มา เอฟ ซี ก็โทษอยุ่งสิล่ะติค่ะ
แม่นเป็นจังซี่ละแบตกับห่วมสิเมิดแล้วล่ะ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งในช่องเพิ่นโลดเด้อ เพราะว่าบ่ได้เข้าบ้านบ่ได้
เดี๋ยวแล้วก็
ชาร์จแบต อีกเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งแบตก็ได้ เบิ่งในช่องเพิ่นเลย เอานี่ละ
วันนี้มีแต่สองตัว
ให้สองตัวซะก่อนเบิ่งซะก่อนสิเข้าบ่
เซียนบ่ได้จับสามตัวให้นะคะ
แม่นบ่ได้จับมื้อนี้
ส่วนรัฐบาลไทยเมื่อใดก็ค่ะเซียนจังคะสิให้
ให้เสี้ยนเข้าบ้านซะก่อน
เซียนยัง
แล้วธุระเออ
อ๋อ
มันบ่ออกง่ายดอก
แล้วเวียกก่อน
แล้วเวียกแล้วธุระน้ำ
หน้าน้ำทงก่อนติ
น้ำเขาเจ้าน้ำซุ่มห่างหุ่นส่วนของเขาเจ้าไปซะก่อน
อืมเพราะว่ามันต้องสูบน้ำใดอัน
แม่น
ดันน้ำซอยกันเนาะ
แม่นมันรวมกันเด้อมันก็กันเฮาขาดไปมันก็บ่ได้อีกเขาเจ้าก็สิว่าให้เฮาอีก
แม่นเพราะว่าหน้าอยู่น้ำกันมันก็ต้องซอยกัน
แม่นมันก็เลย
อาศัยกัน
เอานี่เท่านี้ล่ะ
เส้นซื้อในเสี้ยนมันสิเป็นของปลอมนี่
ต้องมีแค่เส้น
เดี๋ยวไทยจะให้เซียนเราได้เข้าบ้านก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้เรานอนอยู่หน้านะคะ
ครับ
อันนี้เราเอาข้ามโขงตำลาวไปก่อนวันที่สิบแปด
วันพุธ
ธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะของมื้อนี้ละค่ะ
มาลองเล่นเบิ่งกันมักศูนย์กันนี่ละมีสามนี่ละ
เอายกเลยเสี้ยน
ศูนย์กระเด็นอยู่เด้อ
ใบเดียวนี่แหละครับเอาค่อย หันไปข้างนั้นข้างเดียว
ค่อยเวียนเอา
สามหกศูนย์เก้าหั่นละ
หมุนไปทั้งพ้นให้เพิ่นเบางน้ำทั้งพ้นนะครับ หลายช่องเด้อพี่น้อง
กันศูนย์มากแถวนี้ละมีสามหางนี่คือกันนี่
ตัวใดนะครับสามหาง
ทำศูนย์มาบ่
ครับ
ทำศูนย์มาก็มีห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์นี่ละ
ตัวเน้นตัวนักมีตัวใดครับมื้อนี้
วงกลมให้ก็มีเก้าสามเจ็ดสาม ห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้านี่ละ
ครับ